ความแค้นลุกลาม ขามกลายเป็นศัตรูตัวแทนของเมืองนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องราวในละคร เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง EP 19 มีความตื่นเต้นและความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ใครคิดได้บ้างว่าภารกิจซื้ออาวุธปืนเพื่อปกป้องเมืองของขุนเอก เจมส์จิรายุ จะกลายเป็นการต้องหาภรรยากำมะลอแทน และการพบกันของเขากับคำดวง เบลล่าราณี ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความโรแมนติกจะนำพาพวกเขาไปสู่ทิศทางใด แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือการกลับมาของขาม เพชรกฤษที่เต็มไปด้วยความแค้นและแผนลวงลับ เขาไม่พอใจที่นายฮ้อยหัก ยศ ย่งเชิญยิ้ม ศิษย์ของเขาถูกขุนเอกให้ความนับถือมากกว่าจนทำให้เขาวางแผนลับใส่ยาพิษแมงหลับให้หยดกินและขโมย จากพระอัคคี ที่สำคัญไปด้วย ใครจะคิดว่าขุนเอกและคำดวงจะยอมนิ่งอยู่ พวกเขาตามล่าขามไม่หยุดนิ่งเพื่อหายาแก้พิษช่วยชีวิตนายฮ้อยหยด ในขณะเดียวกัน นกเล็กก็มีแผนช่วงชิง จากพระอัคคี จากขามอีกด้วย และอย่าลืม โจรสีชาย เดี่ยวสุริยนต์ที่กำลังรวบรวมกำลังคนบุกปล้นเมือง คุณพระสมิง ไอซ์ภานุวัฒน์จึงต้องนำทัพร่วมกับคุณพระช่วย ชายชาติโยดม และขุนเอกเตรียมออกศึกปกป้องเมือง แต่คำดวงก็ไม่ยอมนิ่งอยู่เธอขอออกรบช่วยด้วยอีกแรง ตอนนี้คุณคิดว่าใครจะชนะในศึกนี้ ขามจะสำเร็จในการแก้แค้นได้หรือไม่ หรือขุนเอกและคำดวงจะสามารถปกป้องเมืองและคนที่รักไว้ได้ ติดตามชมละคร เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ตอนที่ 19 วันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 อย่าพลาด คุณคิดว่า ขามทำแบบนี้ถูกหรือไม่ ควรจะแก้แค้นแบบไหนที่ดีกว่า มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ